สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จีนเองนะคะ ก็จะบอกเพื่อนๆว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ จีนก็ได้ไปทะเลมานะ แอบไปแบบเงียบๆนะคะ ทุกคนไปพักผ่อนหย่อนใจไปแบบ chill relax ต่างๆนะคะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าจีนเป็นคนที่ไปทะเลบ่อยมาก ก็มีทั้งทริปที่ถ่ายรูปลง IG แล้วก็ไม่ได้ลง IG นะคะ ซึ่งทริปไหนที่จีนแบบว่าถ่ายรูปลง IG ก็คือโอ้โห activity วันนั้นคือจะแน่นมากเตรียมบิกินี่ไปแบบ 5 ชุด เปลี่ยนแบบวันหนึ่ง3ชุด อีกวันหนึ่ง2ชุดอะไรเงี้ย คือบอกเลยว่า activity ที่ทะเลเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ แล้วก็บางทีก็แบบไปขี่ม้าเอ่ยอะไรเอ่ยคือไม่ได้ขี่จริงนะ คือแบบว่าไปเพื่อที่จะได้เอารูปมาลงโซเชียลต่างๆ ทุกกิจกรรมที่จีนทำนะคะ เรียกได้ว่าต้องเจอแสงแดดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แสงแดดหนักมาก แต่ผิวจีนนะคะก็คือไม่ได้เสียหายนะคะ เรียกได้ว่าแบบตอนนี้คือกลับมาสู่สภาวะปกติได้แบบเร็วมากๆเลยทุกคนจนแบบครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆทักนะคะ วันนี้นะคะจีนก็เลยจะมาแชร์เคล็ดลับดูแลผิวของจีน คือจีนเคยบอกเพื่อนๆบ่อยมากๆเลยนะคะว่าเราไม่สามารถบำรุงแต่ภายนอกได้นะคะ การทาครีมกันแดดหน้า การทาครีมกันแดดตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องทำนะคะ ซึ่งเราบำรุงภายนอกแล้วนะคะ เราก็ต้องบำรุงภายในด้วยนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะ ตัวที่จีนจะแนะนำนะคะ เป็นอาหารเสริมตัวใหม่ล่าสุดที่อยากมาแนะนำให้เพื่อนๆดูกัน นี่นะคะก็คือน้องเขานะคะก็คือเวโรนิก้าพลัสจากเมดิลีนนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ 2 แล้วที่จีนได้ทานจากเมดิลีนนะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวแคลลีฟนะคะ ซึ่งตัวนั้นจีนเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะ ซึ่งจีนทานแล้วเนี่ยเห็นผลจริงนะคะ ก็เลยตัดสินใจลองทานน้องเวโรนิก้าดูนะคะ ซึ่งตัวแคลลีฟเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของลดน้ำหนักนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของผิวนั่นเองค่ะ 1 กล่องนะคะเขาจะมี 30 ซองนะคะ ทุกคนคือจีนทานไปค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ทานตั้งแต่ก่อนไปทะเลเลยนะคะ แล้วก็ช่วงที่ไปทะเลเนี่ยก็พกไปด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็ยังทานอยู่นะคะ ในกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนคือจีนทานจะหมดแล้วนะคะ ลักษณะของเขานะคะก็จะเป็นซองแบบนี้ทุกคนคือมันสะดวกพกง่ายนะคะ ก็ชงใส่น้ำแล้วก็ทานได้เลยค่ะ เราสามารถทานน้องเขาได้ 30 วันนะคะ ทุกคนเพราะเขามี 30 ซองเนาะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยจีนเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดที่จีน concern มากๆเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องของฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำนะคะ อย่างที่เพื่อนๆรู้ว่าจีนเป็นคนที่มีกระเยอะมากทั้งหน้าทั้งตัวนะคะ เนื่องด้วยกรรมพันธุ์เอยอะไรต่างๆนะคะ คือจีนจะ concern เรื่องนี้มากๆ ถ้าสมมติว่าผิวจีนโดนแดดทุกคนบอกเลยว่าคือจีนจะรู้สึกเลยว่าผิวจีนเนี่ยมันคล้ำขึ้น มันจะเหมือนแบบผิวไหม้แดดอะทุกคน ถึงแม้ว่าจะทาครีมกันแดดแบบจัดเต็มนะคะ แต่ปัญหาเราเนี่ยคือมันเกิดขึ้นทุกทีเลย ถ้าถามว่าเวโรนิก้าเขาแตกต่างจากอาหารเสริมตัวอื่นยังไงนะคะ บอกเลยว่าน้องคนนี้นะคะเขาไม่มีคอลลาเจนแล้วก็ไม่มีกลูต้าเลย แต่ว่าเขาเน้นเป็นการใส่สารสกัดช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระอย่างเช่นแสงแดดนั่นเองค่ะ แล้วก็พวกมลภาวะเหล่านั้นนะคะ คือมันจะเข้าไปทำลายเซลล์ร่างกายของเราทุกคนทำให้เราแบบดูแก่ ผิวคล้ำแล้วก็ผิวไม่สดใส ริ้วรอยหมองคล้ำอะไรต่างๆนะคะเรียกได้ว่าน้องเวโรนิก้าคนนี้นะคะเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดสุดๆเลยจะบอกว่าสารสกัดหลักๆของเขาหลายตัวมากทุกคนที่จีนแบบอยากมาแนะนำให้เพื่อนๆนะมันจะเป็นสารสกัดที่ให้ค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากนะคะก็อย่างเช่นนะตัวแรกนะคะทุกคนคือ Melon Power นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะมี SOD หรือเอนไซม์ที่ช่วยชะลออนุมูลอิสระต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีกว่าวิตามินซี 3,500 เท่าเลยทุกคนตัวต่อมานะคะก็คือ astaxanthin ทุกคนตัวนี้เนี่ยมีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบได้มากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่าเลยแล้วก็วิตามิน E 550 เท่าทุกคนแล้วก็ตัวนี้ทุกคนน่าสนใจมากนะคะ resveratrol นั่นเองนะคะจะเป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแล้วตัวนี้เนี่ยเขามีงานวิจัยว่าต้านอนุมูลอิสระชะลอความชราได้ดีนะคะซึ่งปกติเนี่ยเราจะพบสารเหล่านี้ในไวน์แดงนะคะเคยได้ยินกันใช่ไหมว่าดื่มไวน์แดงเราจะหน้าเด็กเพราะว่าไวน์แดงเนี่ยมีสารตัวนี้อยู่ 1-5 มิลลิกรัมต่อแก้วเลยนะทุกคนแต่การที่ทานเวโรนิก้าเพียง1ซองนะคะจะได้สาร resveratrol นะคะเท่ากับไวน์แดง 400 แก้วเลยทุกคนเรียกได้ว่าสุดยอดแห่งการชะลอวัยหน้าเด็กผิวใสเลยค่ะรวมไปถึง zinc horsetail extract แล้วก็ไบโอตินนะคะที่จะช่วยดูแลเรื่องผมแล้วก็เล็บเรานอกจากเรื่องของผิวนะเรียกได้ว่าครบจบในซองเดียวมากๆค่ะซึ่งวิธีทานน้องเขานะคะก็ง่ายมากๆทุกคนจีนชอบทานแบบชงกับน้ำนะคะชงเยอะๆเลยนะคะจะได้แบบว่าเหมือนดื่มน้ำเยอะๆไปด้วยในแต่ละวันนะคะก็วันละ1ซองนะทุกคนซองมันแบบพกง่ายมากนะคะจีนก็จะพกใส่กระเป๋าไปด้วยแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้านอะไรแบบนี้วันที่แบบรีบๆอะไรเงี้ยไม่มีเวลาทานที่บ้านนะคะจะบอกว่าจีนแบบชอบผิวตัวเองตอนนี้มากนะคะคือรู้สึกแบบผิวดีเนียนแบบทั้งร่างกายอะทุกคนบอกเลยว่ามันจึ้งจริงนะคะแนะนำเพื่อนๆมากๆให้เปิดใจลองน้องเขาดูนะคะทุกคนอะดูผิวจีนได้เลยนะคะแบบโอ้โหเรียบเนียนสุดๆนะคะก็มีประมาณเท่านี้นะคะวันนี้สำหรับคลิปที่แบบว่ามาแชร์เคล็ดลับให้เพื่อนๆฟังกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ